สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 9 เมษายน 2564 นะคะ วันนี้เราจะพามาชมพริกขี้หนูเขาชะเมาค่ะ ตอนนี้เริ่มสุกเยอะแล้วนะคะ สัปดาห์ที่แล้วก็เก็บไปแล้วชุดหนึ่งค่ะ วันนี้มาดูอีกรอบ ตอนนี้เริ่มสุกไปแล้วประมาณ 50% นะคะ พริกชุดนี้เพาะเมล็ดตอนเดือนธันวาคมนะคะ แล้วก็แยกใส่ถาดหลุม เลี้ยงไว้ประมาณ 1 เดือน ก็ย้ายมาใส่กระถางขนาดเล็กนะคะ 5.5 นิ้ว หลังจากนั้นได้ประมาณ 1 เดือนครึ่งนะคะ ก็ย้ายมาใส่กระถาง 10 นิ้วค่ะ ก็เลี้ยงไว้อีกประมาณ 1 เดือน แล้วก็ยกออกมาตรงนี้นะคะ อยู่นี่มี 27 กระถางนะคะ เก็บกินได้ตลอดเลยค่ะ ไม่ต้องซื้อพริกนะคะ เพราะที่ฟาร์มเรากินพริก เก็บพริกสดๆจากต้นเลยนะคะ ไปกิน <laughs> นี่ค่ะ ลูกสวยมากเลยค่ะ พริกพันธุ์นี้จะมีข้อดีคือเมล็ดจะแข็งนะคะ สีสดสวย ด้วยข้อดีของเมล็ดเขาที่แข็งก็คือพวกหนอนและแมลงก็จะน้อย ก็คือเราก็จะได้กินพริกสุกที่เป็นแบบพริกไม่ได้ฉีดยานะคะ เป็นพริกออร์แกนิกของฟาร์มเรา เม็ดจะทรงประมาณนี้นะคะ ก็คือเม็ดดิบๆก็จะแข็ง เม็ดสุกก็ยังแข็งนะคะ ทีนี้ก็จะทำให้พวกหนอน แล้วก็แมลงนี่ก็จะเข้าทำลายได้ยาก คือด้วยสายพันธุ์ที่แข็งแรงมันก็จะช่วยเซฟเรื่องการใช้สารเคมีลงได้ เราก็จะได้กินพริกที่ปลอดสารนะคะ นี่ค่ะ สุกเกือบทุกต้นนะคะ สวยมากเลยค่ะ แต่ละชุดค่ะ เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ